สวัสดีครับ วันนี้ พบกับคุณพุทธสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เราจะมาชวนพูดชวนคุยในเรื่อง อาการ กำจัดไขมันออกจากร่างกายนะครับ ไขมันในร่างกายเราก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งไขมันซ่อนอยู่ใน พวกใต้ผิวหนังของเรานะครับ แล้วก็ไขหนังไขมันที่อยู่ ในหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ไขมันที่อยู่ในอวัยอวัยวะต่างๆนะครับ ในบรรดาไขมันต่างๆนี่ที่เอาออกยากมากก็คือไขมัน ที่อยู่ในตับหรือไขมันเกาะตับนะครับ ลักษณะที่เป็นไขมันเกาะตับก็ มันก็จะคล้ายๆกับ เนื้อ เนื้อที่แทรกอยู่นะครับ จะมีไขมันแทรกอยู่ในในในเซลล์ของตับนะครับ มันก็จะทำให้ นานเข้าในตับอักเสบได้นะครับ ซึ่งก็ พบใน คนที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วก็คือ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ ซึ่งนานเข้ามันก็จะมีอาการอักเสบของไขมันนะครับ ซึ่งในส่วนไขมัน ที่เกาะ ที่เกาะตับนี้นะครับ ซึ่งจะจะเป็นอันตรายด้วยนะครับ บางครั้งก็จะกลายพันธุ์เป็นมะเร็งในที่สุดนะครับ ดังนั้นการกำจัดไขมันที่ออกจากตับเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ มันมี เขาเรียกว่าอาหารเสริมที่น้อยน้อยอย่างที่สามารถกำจัดได้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ เลซินตินที่กล่าวถึงนะครับ สะกดอย่างนี้นะครับ เลซินตินก็เป็นชื่อสากลนะครับ สารอาหารตัวนี้สกัดจาก พวกวิตามิน บี นะครับ แต่ว่ามันแปรรูปขึ้นมาเพื่อให้กำจัดไขมันออกได้นะครับ โดยธรรมชาติโดยธรรมชาติแล้วนี่ ตัววิตามิน บี นี่ก็ มีความสามารถในการบำรุงตับอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรามา ทำให้เกิดโมเลกุลขึ้นมาใหม่ ชื่อว่าโมเลกุลเลซินตินนะครับ ซึ่งเป็นชื่อทางสากลนะครับ เป็นที่ยอมรับในวงการสากลว่าเรซินตินนี่สามารถกำจัดไขมันออกจากตับได้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ใครที่มีน้ำหนักเกินส่วน มีน้ำหนักเกินนะครับ เกิน มาตรฐานนะครับ อายุ สี่สิบห้า ขึ้นไปก็จะเริ่มมีไขมันเกาะตับนะครับ เรซินตินก็จะทานอยู่ประมาณ สาม เดือนนะครับ วิธีการทานเรซินตินคือ อการทาน ในช่วงเช้านะครับทานช่วงเช้าวันละวันละเม็ดนะครับวันละแคปซูลจะแคปซูลใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับการบรรจุของเลซิตินนี้ก็จะมี ขนาดบรรจุอยู่ หกสิบแคปซูลแล้วก็สามสิบแคปซูลนะครับ ขนาดหกสิบแคปซูลก็จะราคาอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบบาทนะครับ ส่วนสามสิบแคปซูลก็ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบบาท ก็ ถ้าขนาด หกสิบแคปซูลก็จะทานได้สองเดือนนะครับทานได้สองเดือนทานหลังอาหารก็ไขมันที่เกาะจะเกาะตับออกเส้นเลือดนี่ก็จะค่อยๆออกไปนะครับจะค่อยๆออกไปทาง ละลายไปกับทางปัสสาวะอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็คือเลซิตินนะครับมันเราต้องรีบกินนะครับบางคนมีอาการ ปวดที่ใต้ซี่โครงด้านขวานะครับสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วแต่นะครับก็จะมีอาการกระเสบอักเสบที่ตับหมอคุณหมอก็ว่ามีไขมันเกาะตับนะนะครับ แต่ยาคุณหมอเองก็ผมไม่แน่ใจว่าจะมีจะมีสามารถเอาออกได้ไหมนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น คือไม่มีในบัญชียานะครับมันเป็นพวกอาหารเสริมนะครับซึ่งทางเราก็จำหน่ายนะครับ ก็ระยะเวลาการทานก็ประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนก็ไขมันในตับก็จะเริ่มลดลงนะครับ ก็ไขมันในตับในเส้นเลือดก็ลดลงรวมทั้งไขมันส่วนอื่นด้วยแล้วก็ทานสามเดือนแล้วก็พักนะครับพักประมาณเดือนสองเดือนก็กลับมาทานอีกก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจไหมนะครับสำหรับเลซิตินที่ผมแนะนำนี้ก็ มีความพิเศษก็คือมีการนอกจากมีเลซิตินแล้วยังมีการผสมสารฟลาโวนอยด์นะครับซึ่งเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ ที่ มีราคาแพงที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ คือตัวต้านอนุมูลอิสระของตับโดยเฉพาะเลยคือป้องกันตับเป็นมะเร็งนะครับฟลาโวนอยด์ที่ใส่เข้าไปใน ในแบรนด์ที่ผมจำหน่ายนี้นะครับในเลซิติน ที่ผมจำหน่ายนี้ก็จะมีถึงสี่ชนิดนะครับ นั่นคือ เบต้า เบต้าฟลาโวนอยด์นะครับแกมมาฟลาโวนอยด์อัลฟาฟลาโวนอยด์นะครับ ก็ แล้วก็มีฟลาโวนอยด์ตัวสุดท้ายก็คือเป็นฟลาโวนอยด์รวมซึ่งมีราคาแพงนะครับ บางครั้งนี่ ตัวฟลาโวนอยด์เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตะกอนแต่ไม่ได้เสียนะครับ คือฟลาโวนอยด์มีลักษณะแบบนั้นนะครับใส่เข้าไปแล้วมันจะไม่ค่อยละลายใน เลซิตินเลซิตินนี่เป็นน้ำมันชนิดหนึ่งนะครับเป็นแคปซูลใสนะครับ ก็ขนาดประมาณพันมิลลิกรัมนะครับ นอกจากนี้แล้วยัง มีวิตามิน อี ด้วยนะครับที่ผสมเข้าไปนะครับวิตามิน อี ด้วยนะครับ มีอัลฟาฟลาโวนอยด์เบต้าฟลาโวนอยด์แกมมาฟลาโวนอยด์แล้วก็มี สาร ชนิดสุดท้ายคือแคโรทีนอยด์นะแคโรทีนอยด์ก็คือพวกนี้จะเป็นสารสกัดชนิดพิเศษที่มีราคาแพงนะครับ ที่ ทำขึ้นมา เพื่อ ต่อต้านมะเร็งตับโดยเฉพาะนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะมีเลขที่อย.จดแจ้งอยู่ที่ ตามรูปเลยนะครับ หนึ่งสามขีดหนึ่ง ขีด ศูนย์สามสาม สามเจ็ดขีดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็ ครับก็จะมีวันผลิตและวันหมดอายุเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะมี ผลิตมาเนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีก็จะไม่จะไม่ทานและจะไม่ใช้แล้วนะครับก็จะเห็นว่า ผลิตปีสองหนึ่งก็พอสองสองก็หมดอายุเลยนะครับพอถ้าหมดอายุก็จะแข็งๆนะครับ ก็ ใครที่เปิดแล้วก็ต้องทานให้หมดนะครับตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับเพื่อ ต้องการไอตัว สำหรับใครที่ต้องการเลซิตินเพื่อ กำจัดไขมันออกจากตับหรือเพื่อดูแลสุขภาพเนี่ยครับ ก็ สามารถที่จะ แท็กข้อความไว้ที่ทางใต้คอมเมนต์หรือตามเบอร์โทรที่ให้ไปได้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้นะครับก็ ราคาผมส่งอยู่ที่กระปุกใหญ่หกสิบแคปซูลราคาหกร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่ มีลักษณะเฉพาะนะครับที่สามารถที่จะ เราก็สามารถตอบโจทย์นะครับที่ ที่เรามีปัญหามีประสบปัญหาอยู่ได้ก็คือไขมันเกาะตับสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกิน และอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ แบบนี้นะครับอาจจะเป็นต้องกำจัดไขมันออกไปนะครับ สำหรับตัวที่ผมถ่ายข้างล่างนี้ก็คือ ยาสีฟันนะครับแก้ปวดฟันนะครับก็ ทำให้ปากหอมสะอาดไม่ปวดฟันนะครับฟันแข็งแรงนะครับตัวนี้ ก็สามารถที่จะ เป็นเจ้าของได้ในราคาหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าประกอบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปได้นะครับทาง ช่องก็จะมีการรีวิวสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็ การถ่ายทอดประสบการณ์จากผู้เคยใช้สินค้ากับทางช่องนะครับ ฝากกดติดตามได้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าหากว่าท่านเห็นเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ